พระมหาโมคคัลลานะถามว่า ดูก่อนนางเทพนารี ท่านขึ้นนั่งวิมานเรือ อันบุญกรรมบุด้วยทองคำ เล่นในสระโบกขรณี เก็บดอกปทุมอยู่ ท่านมีปราสาทเป็นเทวไลย อันบุญกรรมจัดแจงเนรมิตให้แล้วเป็นส่วนๆโดยรอบทั้งสี่ทิศ รุ่งเรืองเป็นสง่าอยู่ เพราะบุญอะไร ท่านมีวรรณะเช่นนี้เพราะบุญอะไร อิทธผลสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้เพราะบุญอะไร อันหนึ่ง โภคะอันเป็นที่รักแห่งใจทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะบุญอะไร ดูก่อนนางเทพธิดา ผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่าน ครั้งเมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ ท่านมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และมีรัศมีกายของท่านสว่างไสวไปทั่วทุกทิศเพราะบุญอะไร เทพธิดานั้น อันพระมหาโมคคัลลานะถามแล้ว มีใจยินดี ได้พยากรณ์ปัญหาแห่งผลกรรมที่ถูกถามว่า ในชาติก่อน ครั้งเมื่อดิฉันยังเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์โลก ได้เห็นภิกษุทั้งหลายผู้กระหายน้ำเหน็ดเหนื่อยมา จึงถวายน้ำฉันโดยขมีขมัน อันว่าผู้ใดแหละ ได้ถวายน้ำฉันโดยขมีขมัน แก่ภิกษุทั้งหลายผู้เหน็ดเหนื่อยกระหายน้ำมา แม่น้ำหลายสาย มีน้ำเยือกเย็น เต็มไปด้วยบัวขาว ริมฝั่งมีไม้จันทน์และมะม่วงอย่างเล็ก มีรสหวานอยู่ล้นหลาม ย่อมเกิดแก่ผู้นั้น ที่อยู่และหมู่ไม้ของผู้นั้น มีน้ำหลายสายล้อมรอบประจำแม่น้ำทั้งหลายมีทรายมูล น้ำเย็นสนิท ก็เกิดขึ้นแก่ผู้นั้น หมู่ไม้มะม่วง หมู่ต้นรัง หมู่ต้นหมากหอม หมู่ต้นชมพู่ หมู่ต้นราชพฤกษ์และต้นแคฝอยทั้งหลาย มีผลดกดื่น ออกดอกชูสละ เกิดขึ้นล้อมรอบวิมานของผู้นั้น เขาได้วิมานชั้นดีเยี่ยมงามหนักหนาเช่นนั้น ว่าโดยภูมิภาคแล้ว มีลักษณะควรสรรเสริญ นี้เป็นวิบากแห่งกรรมนั้นทั้งนั้น คนทั้งหลายที่ทำบุญไว้ แล้วต้องได้ผลเช่นนี้ ดิฉันมีปราสาทเป็นเทวไลย อันบุญกรรมจัดแจงเนรมิตให้ จัดไว้เป็นส่วนๆโดยรอบทิศทั้งสี่ รุ่งเรืองเป็นสง่าอยู่เพราะบุญนั้น ดิฉันมีวรรณะเช่นนี้เพราะบุญนั้น อิทธผลย่อมสำเร็จแก่ดิฉันในวิมานนี้เพราะบุญนั้น อันหนึ่ง โภคะอันเป็นที่รักแห่งใจทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นแก่ดิฉันเพราะบุญนั้น ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพมาก ดิฉันขอบอกแก่ท่าน ครั้งเมื่อดิฉันยังเป็นมนุษย์ ได้กระทำบุญอันใดไว้ ดิฉันมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และมีรัศมีกายของดิฉันสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เพราะบุญนั้น